เรามาดูแผนรายได้ของบริษัท Netleaders กันนะคะ จะให้ผลประโยชน์ที่แตกต่างกันไป ฉะนั้นให้เราพิจารณาจากตัวเราว่าเราเหมาะสมกับลายเส้นไหน สองหมื่นห้าพัน ยูโรไหม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ยูโรหรือเปล่า นะคะ ห้าพัน ยูโรไหม หรือ สองพัน ยูโร ห้าร้อย ยูโร แล้วต่ำสุดนะคะ standard อยู่ที่ หนึ่งร้อย ยูโร เราก็มาดูถึงความเหมาะสมถึงเงินในกระเป๋า ถึงเงินในกระเป๋าเราว่าเราเหมาะสมอยู่ตรงไหนนะคะ เมื่อเราถือครองลายเส้นแล้ว นักธุรกิจของ Netleaders จะมีรายได้อยู่ สี่ ช่องทาง นี่คือแผนรายได้ของบริษัท Netleaders เลย สี่ ช่องทางมีอะไรมั่งเรามาดูกัน ข้อหนึ่งคือรายได้จากการเพิ่มมูลค่าของเหรียญ Dascoin นะคะ รายได้จากการเพิ่มมูลค่าของเหรียญ Dascoin ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ข้อสองคือรายได้จากการแนะนำตรง สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกแพ็กเกจ รายได้จากการแนะนำตรง สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกแพ็กเกจ ข้อสามก็คือรายได้จากแผนไบนารี่ สิบเปอร์เซ็นต์ คำนวณไบนารี่สองสายงาน ซ้าย ขวา คิดจากคะแนนข้างน้อยที่สุด และผู้ที่จะมีคุณสมบัติในการรับแผนรายได้จากไบนารี่คือต้องสปอนเซอร์ซ้าย ห้าร้อย ยูโร ขวา ห้าร้อย ยูโร นะคะ มาดูรายได้ข้อที่สี่ คือรายได้ข้อที่สี่ คือรายได้จากการบริหารทีม สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ คำนวณตามตำแหน่ง ห้า ชั้นสายเลือด คุณสมบัติต้องแนะนำตรงซ้าย ห้าร้อย ยูโร ขวา ห้าร้อย ยูโร ถึงจะได้รายได้ค่าบริหารทีม สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และเรามาดูกันว่าแต่ละตำแหน่งแต่ละลายเส้นมีผลประโยชน์ที่แตกต่างกันอย่างไรนะคะ เราเริ่มต้นตั้งแต่ลายเส้นของ หนึ่งร้อย ยูโร คือลายเส้น standard เลย หนึ่งร้อย ยูโร เราจะมีรายได้ไม่เกินวันละ เอ่อ ไม่ใช่นะ ไม่เกินสัปดาห์ละ week นะคะ คือสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งไม่เกิน ห้าร้อย ยูโร คนที่ถือ standard หนึ่งร้อย ยูโร มีรายได้ไม่เกิน ห้าร้อย ยูโร ต่อสัปดาห์ เดือนหนึ่งท่านก็จะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ สองพัน ยูโร นะคะ หนึ่งเดือนก็คือ สี่ สัปดาห์ สี่ week ส่วนตำแหน่งที่สองคือคนที่ถือลายเส้น manager คือ ห้าร้อย ยูโร ห้าร้อย ยูโร เราจะมีรายได้สัปดาห์ละไม่เกิน สองพัน ยูโร นะ ต้องเน้นไม่เกิน สองพัน ยูโร สำหรับคนที่ถือลายเส้น ห้าร้อย ยูโร แล้วมีเงื่อนไขแบบนี้ค่ะ กรณีคนที่ถือลายเส้น ห้าร้อย ยูโร นะคะ นักธุรกิจเนี่ยแนะนำให้ทำโปรแกรม ห้าร้อย ยูโร เลยค่ะ ห้าร้อย ยูโร เราจะได้ค่า matching ชั้นลูก สิบ เปอร์เซ็นต์ Matching ชั้นลูก สิบเปอร์เซ็นต์ และต้องมีคุณสมบัติอะไรคะ อย่างที่เรากล่าวมา คือต้องมีซ้าย ห้าร้อย ยูโร ขวา ห้าร้อย ยูโร เราก็ได้ Matching ค่าบริหารทีม สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูตำแหน่งที่ สาม คือผู้ที่ถือ license Pro หรือผู้ที่ลงทุนอยู่ที่ สองพัน ยูโร ถือ license สองพัน ยูโร สองพัน ยูโร จะมีรายได้สัปดาห์ละไม่เกิน ห้าพัน ยูโร ห้าพัน ยูโร นะคะ สัปดาห์ละ ห้าพัน ยูโร วีคหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่า เดือนหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ยูโร พอไหมคะ สองหมื่น ยูโร ก็ไปคูณเอาเองนะคะ ว่าอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่เท่าไหร่ สำหรับที่คนที่ตีเป็นเงินบาท ถือ license สองพัน ยูโร มีรายได้สัปดาห์ละไม่เกิน ห้าพัน ยูโร นะคะ ส่วนตำแหน่งต่อไป Exclusive นะคะ Exclusive ห้า ห้าพัน ยูโร ห้าพัน ยูโร เราจะมีรายได้สัปดาห์ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ยูโร แล้วได้ค่าบริหารทีม สาม ชั้น ชั้นที่หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และชั้นที่สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูตำแหน่งต่อไปคือตำแหน่ง วี พี วี พี ถือ license อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ยูโร มีรายได้เดือนหนึ่ง เอ่อ มีรายได้สัปดาห์หนึ่ง สองพันห้าร้อย ยูโร สองหมื่น ขอโทษค่ะ สองหมื่นห้าพัน ยูโร นะคะ ถือ license วี พี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ยูโร มีรายได้สัปดาห์ละไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน ยูโร และได้ค่าบริหารทีม สี่ ชั้น ชั้นที่หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเรามาดูตำแหน่งสูงสุดคือ President ถือ license อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ยูโร คือตำแหน่ง President President จะมีรายได้สัปดาห์ละไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน ยูโร และได้ค่าบริหารทีมอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่หนึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สาม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่ห้า นี่คือคิดจาก matching ของชั้นลูกของเราทั้งหมดเลย โปรแกรม President สำหรับผู้ที่ต้องการทำธุรกิจและขึ้นตำแหน่งสูงสุดแล้วมีรายได้สูงสุดนะคะ นี่คือสำคัญที่สุด นี่คือเป็นหัวใจ แต่สำหรับนักขยายต้องบอกเลยว่านักขยายเรามาดูบรรทัดนี้นะคะ นักขยายคือบรรทัดที่สอง สำหรับนักขยายเนี่ยมีคนเยอะแต่มีทุนน้อย เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย ยูโร เป็นแบบนี้ค่ะ ลากถ้าเรา หนึ่งร้อย ยูโร เราไปสปอนเซอร์ ซ้าย ห้าร้อย ยูโร เราก็จะ up ตำแหน่งตัวเราเองนะคะ up ตำแหน่งตัวเราเองขึ้นมาเป็น ห้าร้อย ยูโร และเราก็จะได้ matching ชั้นลูกอีก หนึ่งชั้นคือ สิบเปอร์เซ็นต์ อันจาก basic นะคะ ต้องมีสปอนเซอร์ใน group volume ที่เราสปอนเซอร์เอง ห้าร้อย ยูโร อาจจะเป็น หนึ่งร้อย ยูโร ห้า คนก็สามารถ up ตัวเองขึ้นมาเป็นตำแหน่งบอลทางธุรกิจ แล้วเราก็ต้องมีซ้าย ห้าร้อย ยูโร ขวา ห้าร้อย ยูโร แล้วได้ matching ชั้นลูก หนึ่ง ชั้นนะคะ ส่วนตำแหน่งต่อไปคนที่ถือครองตัวเองอยู่ที่ ห้าร้อย ยูโร แล้วต้องการ up ตัวเองขึ้นมาเป็น silver ต้องทำยังไง เราสปอนเซอร์ตรงให้ได้ค่ะใน group volume ของเราในกลุ่มตัวเองที่เราสปอนเซอร์เองให้ได้อยู่ที่ แปดพัน ยูโร นะคะ แปดพัน ยูโร เราก็จะได้ค่า matching สองชั้น คือชั้นที่หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ย้ำบรรทัดที่สองนี้นะคะ เหมาะสำหรับนักขยายที่ชวนคนหรือแนะนำเพื่อนๆ หรือแนะนำนักธุรกิจที่มาถือลายเส้นต่อไปนะคะ ส่วนตำแหน่งถ้าเราเป็นตำแหน่ง สองพัน เราจะ up ตัวเองขึ้นมาเป็นตำแหน่ง ตำแหน่ง ห้าพัน ได้อย่างไร เราต้องมี group volume อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะคะ เราต้องมี group volume อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ยูโร แล้วตัวเราเองก็จะ up ตัวเองขึ้นเป็นตำแหน่ง Gold นะคะ up ตัวเองขึ้นเป็นตำแหน่ง Gold แล้วสามารถ qualify ค่าบริหารทีมได้ สาม ชั้น ชั้นที่หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และมาดูตำแหน่งต่อไปคือสำหรับท่านใดที่ต้องการ up ตัวเองขึ้นมาเป็นแพลตินัม ตำแหน่งทางธุรกิจคือแพลตินัม มี group volume อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโร สปอนเซอร์ตรงนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโร เจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโร เราจะได้ค่าบริหารทีม ชั้นที่หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่สี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมีรายได้ไม่เกินสัปดาห์ละ สองหมื่นห้าพัน ยูโร ส่วนคนไหนอยากขึ้นตำแหน่งสูงสุดทางธุรกิจนะคะ เป็นไทเทเนียม ไทเทเนียมเนี่ยเราจะถือตำแหน่งลายเส้นไหนก็ตาม เราสามารถขึ้นไทเทเนียมได้ โดยมีเงื่อนไขว่าเราต้องมีคนที่เราสปอนเซอร์ตรงให้ได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น ยูโร ย้ำนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น ยูโร คนที่เราชวนเอง คนที่เราสปอนเซอร์ตรงนะคะ เราจะมีรายได้ค่าบริหารทีม ครบหมดเลย ห้า ชั้น ชั้นที่หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และชั้นที่ห้า ส สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุดของแผนรายได้ของบริษัท Netleaders แล้วเราก็จะมาเจอกันในแผนรายได้ครั้งต่อไป